โป้งเลยสุดไม่หยุดไหมไม่หยุดเลยหยุดหอีกหนึ่งคนฮะมาใรุนเนินเนินแต่เชื่อว่าข้างในต้องแน่นมากโอ๊ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาหาสามีในงานแต่งงานนะครับผมคุณฮะคุณครับรับบทเป็นใครเอาเรื่ยังไงฮะชื่ออันครับชื่ออันก็เป็นเนี่ยอยู่ในแก๊งสามอันซิวที่รบก็กระดาษปากนิดนึงนะก็เดี๋ยวผมผมจะเป็นคนทีเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยก็เสิวได้ไอเดรียบร้อยอย่างนี้มีเรื่องทุกไลน์เลยจริงๆพูดจริงๆอะฮะได้ข่าวว่ามีความลับสำคัญกลมไว้อยู่ในมือด้วยเป็นคนเดียวที่รู้ความลับเรื่องหนึ่งที่เป็นเป็นคีย์กับเรื่องนี้เลยครับถ้าใครรู้ความลับดีไเรียกว่าวันไหนผมไม่มาแสดงก็เรื่องก็ไม่จบจะดดำเนินไปได้เลยนะครับเพราะมันก็รกวนมาทุกวัน เราจะได้เห็นบนเวทีน,ไนทีไหมคระอยากเห็นนะครับทําไงดีครับเกือบหมดด่วนแล้วครับตอนนี้ผมก็โชว์ตอนนี้เลยดีกว่าครับผมสังเกตไหมว่าอ,อ,อ,อ็อฟอ,ออฟขัดตลอดเลยอะทําไมอ,อะอ็อฟแบบว่ามีส่วนตัวหรือเปล่าอะไรออากลับไปเ่นที่อื่นไหมอ,อ็อฟมีปัญหาอะไรอยู่ปั๊ มีมาจากเวทีการแข่งขันล็อกในระดับประเทศทท้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็น AF หรือ The Star มีคนหนึ่งครับที่มาจากเวทีการแข่งขันระดับประเทศเช่นเดียวกันและเป็นเวทีการแข่งระดับตำนานสยามกลกาฬ <c oughs> พ่อซีกบอมแล้วก็เลยผูช้ชายนั้นก็มีความเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในตัวก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งมีความเทียบเท่า uh huh. แล้วก็ดีใจที่ลูกจะมีวันนี้ที่ลูกจะได้แต่งงานสนับสนุนให้ลูกได้แต่งงานนะพี่รัฐเพราะว่าเขาจะได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบสักที<อ>แต่ว่าก็มีอุปสรรคอุปสรรคเหรครับชิ้นใหญ่มากโอ้โหสิบเล็ดเลย แล้วมีตกใครด่าไทรเหมอนมะแยมไหมฮะต้องดูกันยจะตกกิ่ตก่อนแยรผมว่าก่อนที่จะตกใครเหม็นมะแยมผม่าสองคู่ไปตกกันอย่แล้นะกอดเพียอะไได้ไหมอ่ะใจเลยอ่ะนอกจอจะมี The Star มี AF มีสยามคละกานะคะก็มีหนึ่งเวที The v o i c e The b o y e ออกเสียงออกเสียงเรื่องจำชื่ออะไรอย่างเง้ยคุณหญิงโอเคไหมโฟยคุกฤษฎีบดเอนี่คุณหญิงจะมีมีผลงานมีทั้กประสบการณ์ในการร้องเพลงมาสูงนะในแบบมิวสิควลนะฮะเป็นไงบ้างรับบทเป็นมาเฟียก็นั่นแหละครับสิ่งที่ใหญ่บกเลยนะผมต้มาคุยกับสมบัติเป็นตัวเี อย่าให้รห้องเพลงนะสติร้อเพลงเก่าไปนะมาดูยังไงนะกับมิวสิควลเรื่องนี้ถ้าพูดถือได้ว่าเป็นมนะิวสิควาแรกครับที่เล่นพี่ดาอะไรด้วยนะครับก็รับบทเป็นคุณพ่อของของดานะครับผมเป็นเป็นนาเปียนนะครับแล้วก็หัวลูกสาวครับแล้วก็ถึงว่าคนไหนที่มันไม่เหมาะสมกับลูกสาวอินเนอร์มาแตกนะใครที่ไม่เหมาะสมเราก็จะกีดกันกับขวางมัน ันไม่สุดครับผมกลัวแล้วครับผมนอกจากจะแสดงแล้วเป็นคุณครูด้วยของแสดงทุกคนใช่ไหมละ่ะมีความปวดหัวของผมครับ <c oughs> ถ้าเปรียบเทียบถึงความเจ็บปวดมีหนึ่งถึงสิบคะแนนอยู่ที่9.9แต่โชคดีนะครับที่มีคุณยายหญิงอภิประชาท่านไว้ถ้านั่งยืนกับคุณครูทำไมครับ <c oughs> เหมือนแสวงหาท่าใจบิดกบี้ยวไยมีเรื่งเกี่ยวกับเสื้อ เรื่องนี้มีโอกาสได้โทว์น้ำเสียงแบบโรเดราแน่นอนมาฟังกันแน่นอนเฮ้ยแซมบูรบอสตัวอย่างให้เขาเเจ้าหน่อยให้พวกเราหน่อยเราเพลงเบาๆกันนะเราเพ่งกล่องลูกกล่องน้องโอ้น้องเด็กตัวหลักนะฮะเด็กดีเล่นหรอ้วเดัวุอดนน ไม่ได้กลับเลยมีสองครังไม่ได้สามสี่ น้องเลนแม่เองจา้าที่ารนำความสามารถสองอย่างแบบการทั้งการแสดงและการร้องมาบวกกันเป็นยังไงบ้างมิสิคอ,อยนยากับหนูไหมยากมากเลยค่ะโดยเฉพาะพี่ๆทุกคนนี่เก่งมากเป็นเหมือนสิ่งที่แบบทำให้เราต้องทำให้ดีขึ้นเนี่มันก็เป็นแงรงกดดันเหมือนกันมันต่างร้องเพลงเลยต่างนะเพราะว่าเราต้องแอคไปด้วยแล้วเราเองไ,ไม่เคยมีประสบ ในเรื่องนี้เป็นลูกสาวมาเฟียซึ่งในคืนวันแต่งงานมีโจทย์ผมว่าที่สามีเราเนี่ยมาด้วยกันถึงสามคนยอมเขมไหมเธอมีวิธีอะไรจะมารับมือโจทย์ถึงสามคนกอดสามีมแน่น,น, <c oughs> นแน่นก่อนอา่าแล้วโจทย์น่กกากลัวมากเลยใชย่อีเนี่ยน่กกากลัวมาก เออว่าเรจะรับ <Hands> ป <bin out> so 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 ืนยังไงนะเราไผมว่ารับไม่น่าจะไหวเราไม่น่าจะไหวต้องใช้กำลังของหลายๆคนร่วมกันรับมือแน่นอนดูซิว่างานแต่งงานของเธอจะผ่านไปได้หรือเปล่าวิวาสโลมหรือเปล่าเพราะมีอีกหนึ่งคนมี่หนึ่งคนซึ่งเป็นสิ่งที่นุดสงสัยมากๆเลยว่าไปทําอีท่าไหนถึงท้องนะเดี๋ยวพี่ไปทําให้อยู่ไหมเออทำเท่าไหร่จะไม่ท้อหรอกค่ะอย่างเงี้ยน้องจีบแเองนะบอ มันแตกต่างมันยากเป็นยังไงหรือวาความยากขึ้นคืออย่างแรกเลยท้องโตขึ้นเยอะมากเลยค่ะเรื่องก่อนนู้นแบบท้องแค่วันสองเดือนก็จะแบบนิดนิดหน่อยหน่อยนี่นีคุณเล่นเรื่องอะไรคุณ็ท้องอ่ะเนี่ยเกไกท้องท้องท้องแล้วคุณท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย 再见。 แม้แต <ort>. <i: Hag aki> ่ไปท้องเนี <risque> ่ยโคตรแล้วก็เป็นต้องขึ้นไหวเวทีไม่กลัวแบบลูกมลุ่มกไม่ลุวมค่ะรักไวแน่นอย่างนี้ก็มีค่ะก็แต่งดีเป็นการแสดงที่แบบมันปใหม่แล้วก็ท้าทายเหมือนกันค่ะเพรมันต้องมีประสบการณ์อะไรที่เราต้องสังเกตอะไอีกเยอะเลยสำหรับคนท้องอะไรเงี้ยค่ะฮอร์โมนทุ่งผ่านเดี่ยวที่เดี๋ยวมุ้อีดเดี๋ยวร้ายเนี่ยอะไรเงี้ยมันเยอะมากโอ้นะนะนะเป็นแบบว่าผู้หญิงก็ว่าแล้วนะผู้หญิงฮอร์โมนเแบบนี่โคตรร้ายนะค้วยนะ ทาเมาอย่างคุ่มยิ่งไรแล้วไม่ชุ่มกันลยอาจารย์ก็บอก่าติ้งปยเพ่งเลยเอาสิแล้วใช้พี่พี่ยังไงฉันก็แค่กินธรรมดาจ้าเหรอเออนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในละครเวทีเรื่องนี้ซึ่งเป็นละครเวทีในรูปแบบบิวชิค a คอมเมดี้นะครับผมนี่คือทีมนักแสดงจากวันสละโส่กับโจทย์วางนะครัมนี่แค่เสนาทีานเท่านัมสามารถติด นได้เร็วๆ,ๆนี้นะฮะซึ่งนี่คือผลงานการกำกับสแสดงของคุณบอยธงประจิตรบริวัตินะครับผมพอบคุณครับทนะ่านคืออัพเปรๆๆอร์รู้เข้าไปในวงบริวารนะฮะร่วมกับการกำกับกับผู้ก,กับรุ่นใหม่ใบแรงซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมือขวาคุณบอยเลยก็ได้คุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์นะครับผมเริ่ม<ช>งานกับคุณบอย เราแห่งที่นี่แหละมันก็เป็นมือขวาของคุณบอมลมาตลอดนะครับผมวันนี้คุณบอลเป็นธารก,กิจกันเลยอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับทากทีกนน่สื่อมวลชนนะครับให้ช่วยกันปรับชมสำคัญกับละครเวทีเรื่องนี้ด้วยนะครับให้ช่วยบอกต่อความสนุกสนานที่จะได้รับจากละครเวทีด้ว นะครับผมนะะแล้วเราจะเปิดจำหน่ายบัตรที่ไทยทิเ็ทเมเจอร์ทุกสาขาในวันที่15พฤศภาคมนี้นะฮะค,ครับผมเ,เริ่มเริ่มการแสดงรอบแรกตั้งแต่วันที่13สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเขามารับของความสุขสีมร้อนจากพวกเขาที่พร้อมจะมอบให้กับทุกคนที่โรงละครมไทยรัชดาลายัยเพียเตอร์แห่งนี้นะครับกับละคริวสิคอลคอมรมดี้เรื่องนี้วันตละสดกับโจทย์เก่าๆนะครับผม 来，这边我给您开个口，这边请。